เมื่อเข้าสู่วัยหนึ่งนะ ในวัยของผู้สูงวัยหน่อยนะ หลายคนมีปัญหาเรื่องลุกนั่งแสนจะลำบากมีปัญหาเรื่องนี้ไหม ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้สิ่งที่คุณลืมไม่ได้นั่นก็คือ คุณต้องไปนำผักเพี้ยน <laughs> ผักเสี้ยนผีค่ะ ผักเสี้ยนผีนะ คุณนำกิ่งนำก้านเขาอย่างเงี้ยนำมาต้มไม่ต้องเยอะนะนำมาต้มกับน้ำหนึ่งขวดเล็กแล้วคุณเอามาดื่มกินนะ เช้าแก้วเย็นแก้ว ผักเสี้ยนผีเนี่ยสามารถสามารถช่วยคุณเกี่ยวกับเรื่องเออลุกนั่งลำบากได้เลยนะ คลิปนี้ก็เลยเห็นสมุนไพรตอนนี้ช่วงนี้ผักเสี้ยนผีหาง่ายเนาะคุณสามารถทำตามได้เลยนะ สุขภาพมีความสำคัญสุดๆ ถ้าคุณเห็นพี่หมอเบญพชรคุณต้องนึกถึงเลย อาการลมในท้องเยอะๆ ใครมีปัญหาเรื่องลมในท้องเยอะๆ มันแดดดันแน่นขึ้นมาที่อกอย่างเงี้ยทำให้หายใจเหนื่อย หายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันเพลียไปหมด สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชระค่ะ